โลกของ SUV ขนาดกลางกำลังได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ และในวันนี้Car Circuit จะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถที่ครองใจชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาอย่างยาวนาน นั่นคือ Toyota Fortuner 2026 รุ่นใหม่นี้ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการเดินทางในเมืองและการลุยเส้นทางออฟโรดอย่างมั่นใจ ตั้งแต่แรกเห็น Fortuner 2026 ก็ทำให้คุณรู้ว่ามันถูกสร้างมาให้โดดเด่นและดุดันมากขึ้น ภายนอกปรับดีไซน์ใหม่ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายใหม่ พร้อมเส้นโครเมียมและไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมกันชนหน้ามีเส้นสายที่แสดงถึงพลังและความบึกบึน ด้านข้างตัวรถดูมีมิติชัดเจนเส้นคาดตัวถังถูกออกแบบให้รับกับซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออลลอยดีไซน์สปอร์ตใหม่ เพิ่มความหรูและความแข็งแรงในเวลาเดียวกัน เมื่อมองด้านหลัง Fortuner 2026 มาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่ต่อเนื่องกับฝาท้ายอย่างลงตัว กันชนหลังเสริมความหนาแน่นและปกป้องได้ดียิ่งขึ้น สปอยเลอร์บนหลังคาเพิ่มความสปอร์ต และแน่นอนว่ามีระบบเปิดฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เปิดแบบไม่ต้องใช้มือสัมผัสเพื่อความสะดวกสบาย เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศหรูหราสไตล์ SUV ระดับพรีเมียมแผงคอนโซลหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ใช้วัสดุตกแต่งที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบให้โอบรับสรีระรองรับทั้งการนั่งสบายในเมืองและการเดินทางไกล เบาะแถว 2 สามารถปรับเอนได้เพื่อเพิ่มความสบาย ส่วนเบาะแถว 3 พับเก็บได้อย่างยืดหยุ่นเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ พื้นที่ภายในถูกออกแบบให้กว้างขวางและโปร่งสบาย เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือการเดินทางพร้อมสัมภาระจำนวนมาก ด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner 2026 ยังคงมีความแข็งแกร่งและพร้อมลุยทุกเส้นทาง มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบและเบนซินที่ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันขึ้น แต่ยังคงมีกำลังเหลือเฟือระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 หรือ 8 สปีดทำงานนุ่มนวลและตอบสนองไวระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมโหมดเลือกการขับขี่ช่วยให้คุณปรับการทำงานให้เหมาะสมกับทั้งถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้การขับนุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงควบคุมได้แม่นยำ แม้ในเส้นทางที่ขรุขระ Fortuner ก็ยังรักษาความมั่นคงได้ดีพวงมาลัยให้ความรู้สึกมั่นใจและควบคุมได้ง่าย ด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense ครบชุดเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับ เทคโนโลยีเสริมความสะดวกสบายก็ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบชาร์จไร้สาย พอร์ต USB-C หลายตำแหน่ง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ 3 โซน และระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้แม่นยำมากขึ้น โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner 2026 เป็น SUV ที่ยังคงเอกลักษณ์ของความแข็งแรง ทนทานและความสามารถในการลุยได้ทุกสถานการณ์ แต่ยกระดับความหรูหราและเทคโนโลยีให้ก้าวทันยุคสมัยมากขึ้น เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวที่ต้องการความปลอดภัยและความสะดวกสบาย หรือคนที่รักการผจญภัยและต้องการรถที่พาคุณไปได้ทุกที่ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ขนาดกลางที่พร้อมทั้งความทนทาน สมรรถนะและความหรูหรา Toyota Fortuner 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม และที่ Car Circuit เรายังมีรีวิวและข้อมูลรถรุ่นใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกมากอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลล่าสุด